เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวิรัตน์ วรศสิริน พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ฉบับนี้กับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่รัฐสภาเพิ่ง ตั้งกรรมาธิการเสร็จสิ้นไปนั้นสองพระราชบัญญัตินี้มีความพ้องกันอยู่สองประการนะครับท่านประธานประการที่หนึ่งคือเป็นร่างที่เกิดจาก ความจำเป็น เหมือนกันมีเจตนาและเหตุผลที่ดีเหมือนกันประการที่สองเป็นร่างที่ค่อนข้างจะละหลวม และมีความไม่ทันยุคไม่ทันสมัยต่อเหตุการณ์เช่นเดียวกันนะครับท่านประธานครับ กระผมจะขอไล่เลียง แสดงความเห็นในรายละเอียดเพื่อประกอบในการพิจารณาปรับปรุงในชั้นถัดไปต่อรัฐสภานะครับท่านประธาน กระผมมีข้อกังวลสามประการและมีข้อเสนอเพื่อการปรับปรุงหนึ่งข้อเสนอดังนี้นะครับ ข้อกังวลประการแรกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีเป้าหมายที่กว้างกว้างมากมากจนเกินไป ดังปรากฏในมาตราห้า ที่เขียนวัตถุประสงค์ด้วยเนื้อหาที่เป็นการทั่วทั่วไป อย่างมากจนเกินไปนะครับท่านประธานครับผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟังซึ่งท่านประธานอาจจะต้องอดทนฟังนิดนะครับเพราะว่ามันมากจนเกินไปนะครับกราบเรียนท่านประธานนะครับมาตราห้าระบุว่าการส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัตินี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญาเป็นคนดีมีวินัยรู้จักสิทธิควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบวรรคนี้ แสดงถึงลักษณะนิสัยนะครับภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวมและ ของประเทศชาติ วรรคนี้เป็นเรื่องของความเป็นไทยนะครับ รู้จักความพอเพียงมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีใฝ่เรียนรู้มีความรอบรู้รอบคอบระมัดระวังมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นเรื่องของคุณสมบัตินะครับรวมทั้งมีสำนึกในความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาติและ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างผาสุก เป็นเรื่องของจิตสำนึกต่อชุมชนนะครับกับเพื่อให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก และมีโอกาสพัฒนาและเพิ่มพูนทักษะของตนให้สูงขึ้นหรือปรับเปลี่ยนทักษะของตนตามความถนัดหรือความจำเป็นเป็นเรื่องของทักษะเพื่อการพัฒนาตนนะครับท่านประธานครับจะเห็นว่าเนื้อหาเกือบทั้งหมดของมาตรานี้เป็นเนื้อหาของลักษณะนิสัยและคุณสมบัติส่วนตนนะครับมากกว่า ยกเว้น ในวรรคท้ายที่มีการระบุถึงทักษะที่จะต้องพัฒนาตนเองนะครับ เฉพาะด้านเฉพาะเจาะจงนะครับท่านประธานเป้าหมายเช่นนี้เมื่อแปรเปลี่ยนมาเป็นแผนงานก็จะมีมีความเสี่ยง อย่างสเปะสปะไร้ทิศทางยกแม่น้ำทั้งห้าลงมาทั้งหมดอย่างนี้อาจจะทำให้แผนการพัฒนาบุคคลไม่เป็นที่ดึงดูดสำหรับผู้เรียนในอนาคตอ่านมาตราห้าแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนฟังพระเทศ ในโบสถ์อะไรอย่างนั้นก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนี่คือข้อกังวลประการที่หนึ่งนะครับท่านประธานข้อกังวลประการที่สองเป็นข้อกังวลเกี่ยวกับมาตรฐานของการเทียบเคียงวุฒิการศึกษาเนื่องด้วยเนื่องด้วยพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ นี้กำหนดให้มีการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิซึ่งจะมาแทนที่กศน.การศึกษานอกโรงเรียนตามอัธยาศัยนั่นแหละครับแต่ในมาตราสิบเอ็ดและสิบสองท่านกลับไม่มีการระบุถึงการกำหนดมาตรฐานที่เข้มงวดในการเทียบเคียงวุฒิการศึกษาไว้ มีเพียงกำหนดกว้างๆว่าให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนจึงจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับว่าหลักสูตรเนี่ย จะต่างจากหลักสูตรกศน.ในเดิมของเดิมเนี่ยมากน้อยเพียงใดเท่าไหร่และหากเนื้อหาที่ต่างจากเดิมและห่างไกลจากเดิมมาก หลักสูตรนี้ตามเทียบเคียงวุฒิปกติเนี่ย จะเป็นที่ยอมรับได้หรือไม่ หรือจะเป็นเครื่องการันตีได้หรือไม่ว่าผู้ที่จบไปเนี่ยจะสามารถอยู่ในระดับที่แข่งขันกับนักเรียน ในระดับปกติได้มากน้อยเพียงใด ก็เป็นข้อกังวลว่าจ่ายครบจบแน่นี่เป็นข้อกังวลประการที่สองนะครับ ข้อกังวลประการสุดท้าย ก็เป็นเรื่องของการ คิว ซี ตรวจคุณภาพนะครับ เมื่อมีการกระจายไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือกระจายไปที่จังหวัดอำเภอโดยเป้าหมายจุดประสงค์กำหนดไว้เพียงกว้างๆและคลุมเครือ ทางกรมส่งเสริม การเรียนรู้ในอนาคตท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าในแต่ละท้องถิ่นจะมีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการเรียนไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ในเมื่อตัวพระราชบัญญัติเองยังไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนนะครับท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าวิธีการที่แต่ละท้องถิ่น นำไปใช้เนี่ยจะได้มาตรฐานหรือไม่อย่างไร เพราะแม้ ท่านจะพยายามจัดลักษณะการเรียนรู้ในอนาคตเป็นลักษณะฟรีสไตล์คือเป็นอิสระ มันก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่นั่นหมายความว่าท่านอาจจะได้มาตรฐานที่แตกต่างกันมากจนเกินไปของแต่ละท้องถิ่น เพราะฉะนั้นจึงควรจะต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานไว้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับส่วนข้อเสนอของผมบังเอิญเวลาไม่มีแล้วนะครับ ควรจะต้องกำหนดแนวทางส่งเสริมการเรียนรู้ให้ชัดเจนว่าจะมุ่งไปทางไหนควรจะระบุไปเลย นะครับว่าเราควรจะกำหนดเนื้อหาที่เป็นพื้นฐานให้ทุกคนได้สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เช่นภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลทั่วโลกนะครับควรเป็นภาษาพื้นฐาน ก็ไปเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารการจัดการกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนการบริหารเงินส่วนบุคคลต่างๆและ soft skill ทักษะย่อยในด้านต่างๆนะครับเช่นการตลาดการบริหารการเงินการลงทุน ขั้นพื้นฐานการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการเรียนรู้ให้เข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรมในฐานะที่ประเทศไทยเรา เป็นเมืองท่องเที่ยวและมีศักยภาพในด้านการส่งออกแรงงานไปสู่อุตสาหกรรมการบริการทั้งในอาเซียนและทั่วโลกในอนาคตได้ ดังนั้นจึงขอกราบเรียนท่านประธานมาไว้ณที่นี้เพื่อการพิจารณาปรับปรุงร่างพระราชบัญญัติในลำดับต่อไปกราบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ